ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมากล่าวณวันนี้ว่าณวันนี้คือเดือนกันยายน 2567 ว่า เมืองไทย ไร้ความสุข และต่อไปยิ่งไร้ความสุข หนักขึ้นไปอีก เหตุเพราะอะไร ไม่ใช่พูดเปล่าๆร่ำรวยขี้เหนียวเอาเปรียบกอบโกยทุจริต ไม่สร้างงานให้ทันต่อความต้องการของโลก ไม่มีการศึกษา ไม่ให้ความรู้เรื่องศาสนา กฎหมายล้าหลัง กฎหมายล้าหลังมาก กฎหมายลงโทษ กฎหมายอาญากฎหมายแพ่ง ไม่ล้าหลังแต่กฎหมายพัฒนาประเทศล่ะ มันช่างล้าหลัง แล้วกฎหมายก็บางทีก็ ไม่โละเสียที อ้างพศนั้นพศนี้คำสั่งคณะปฏิวัตินั้นคำสั่งคณะปฏิวัตินี้ แม้แต่คณะสงฆ์จะร่างหนังสือฉบับหนึ่งนะฮะ ออกเป็นพระราชบัญญัติใหม่มาแล้ว 2562 แล้วก็ต้องไปอ้าง เก่าๆตั้งแต่ 2505 535 อะไรแบบนี้ แล้วจะมาถึง 2562 หนังสือมันก็ยาวสิท่าน แล้วผลจากการใช้มันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละ แล้วแปลกประชาชนไม่รู้กฎหมาย มีแต่คำขู่ว่าผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายนะ กฎหมายเรื่องการพาณิชย์ประชาชนไม่รู้เรื่องการระบบเสียภาษี ว่าจะเสียไงกฎหมายสรรพสามิต กฎหมายโน้นกฎหมายนี่ แล้วเราก็ขึ้นตัวหนังสือ แล้วเราก็มีโฆษก ประจำกระทรวง อาตมาก็ไม่เห็นจัดรายการกันเลยนะ จะไปร้อยทีวีช่องใหญ่มาสัมภาษณ์ก็ไม่กล้าสัมภาษณ์ เมื่อเราไม่มีผู้แจกแจงกฎหมายโดยตัวบทกฎหมาย กฎหมายมันก็แย่ไป ทุกวันนี้ นะฮะมันมีแต่คดีความซึ่งทนายความออกมาแสดง อะไร แสดง ทัศนะทางคดีความนั้น แต่มันมีอยู่ตอนหนึ่งฮะสววันชัยสอนสิริกับคนชื่ออะไรอีกคนนะ เขาคู่หูกัน เขาบอกกฎหมายคุยสนุก เขาให้ความรู้ และเป็นเทปคาสเซ็ตด้วยมาที่ออกทีวีด้วย เพราะฉะนั้นกระทรวงต่างๆจะต้องชี้แจงกฎหมายประชาชน เรามีวิทยุ เรามีโทรทัศน์เรามีอินเทอร์เน็ต ทำอย่างไร ให้โฆษกประจำกระทรวงนั้น สร้างรายการให้ดัง และให้คนตามดูแล้วก็แจ้งรายการเลยว่า วันนี้ช่องนี้ มีมาคุยเรื่องกฎหมายที่ออกใหม่หรือกฎหมายเก่า เท่านี้คนจะเข้าใจกฎหมายถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ผิดกฎหมายกันหมด แม้แต่ อะไรไม่ติดอากรสแตมป์ในใบอะไรนะ ในใบอะไร ในหนังสือเงินกู้ผิดกฎหมายอีกแล้ว เท่านี้คนก็ไม่รู้แล้วเพราะฉะนั้น กฎหมายอย่าให้ล้าหลัง